หญ้ามาให้ควายกินที่จังหวัดนครราชสีมา
อืม ค่ะ
หาสาเหตุกันอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าให้ควายกินเข้าไปตายเกือบยกคอก
อืมดูสิ
คุณผู้ชมคิดดูสภาพและควายแต่ละตัวมีมูลค่า
ค่ะ
เนี่ยเจ้าของช้ำใจและและที่ตายไปก็คือเงินทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
อืม
กำลังตรวจสอบว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่อ่ะทีเนี้ยจุดที่เกิดเหตุนักข่าวลงไปคุยมันเกี่ยวข้องกับกองหญ้านี่ไหมที่เอามาให้ควายกินเนี่ยนะครับคุณผู้ชมคือคนที่เอาภาพมาโพสต์ลงบนโซเชียลเนี่ยบอกว่า เกษตรกรโปรดระวัง ตัดหญ้าไปเลี้ยงควายควายกินตายเกือบยกคอกคาดว่าโดนยาฆ่าหญ้าที่ไม่รู้ว่าใครเนี่ยไปฉีดใส่หญ้าไว้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอแก้งสนามนางโคราชนะครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยจากการตรวจสอบนะครับไปพูดคุยกับลุงเจ้าของควายชื่อว่าลุงหนูไกลนะครับบอกโอ้โหช้ำใจมากควายที่มันตายเกือบหมดเนี่ยคุณผู้ชมครับเกิดขึ้นเย็นวันที่ยี่สิบหกมิถุนายน ไปตัดหญ้าแล้วเอาหญ้าเนี่ยมาให้ควายกินแค่ชั่วโมงเดียวรู้เรื่องเลยควายค่อยๆล้มทีละตัวแล้วก็ตายไปทั้งหมดแปดตัวสาหัสอีกสามตัว คือถ้าบอกว่าป่วย มันน่าจะมีอาการอะไรสักอย่างหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการชักเกร็งเนี่ยไม่มีเลยนะอยู่ๆก็ล้มแล้วก็ตายไปเลยเพราะฉะนั้นทางเจ้าของควายเชื่อว่าน่าจะมาจากหญ้าที่ข้างในหญ้ามันน่าจะมียาฆ่าหญ้าหรือว่ามีสารเคมีอยู่ครับ
แบบบ่มีอาการนะครับ มันตายตายล้มลงล้มลงเลยเนี่ย
ชักไหมเนี่ยครับ ชักไหม
บ่ชักแต่ว่ายืนอยู่แล้วก็ตัวใดที่มันตายลงไป มันได้ล้มลงแล้วก็ห้องเออทีเดียวก็ตายเลย
ล้มทั้งยืนเลยเนาะ
ล้มทั้งยืนสาเหตุการตายนี่มัน
ยังยังไม่แน่
ยังบ่ทันบ่ทันแน่ใจบ่ทันรู้
โอเคแต่ที่รู้ก็คือไป
เปลวหญ้าเปลวหญ้าอ่อนหญ้าทางอื่นไม่กิน
แปลหญ้า ครับ แปลที่อื่น
ครับ
ไม่ใช่แถวบริเวณบ้านเรา
บ่เอาที่อยู่บ้านพระไรครับ
อ๋อ
บ้านพระไร
อ่ะตอนนี้ปศุสัตว์อำเภอ ลงพื้นที่เพื่อเอาซากควายไปตรวจแล้วนะครับชันสูตรหาโรคหรือว่าหาเชื้อ ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นไปตามที่เจ้าของควายคาดการไว้ไหม
ค่ะ
ว่ามียาหรือว่าสารเคมีอยู่ในหญ้า
อืม
ควายกินเข้าไปปุ๊บตายหรือมันเกิดการระบาดของเชื้อโรคอะไรยังไงหรือเปล่าตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยเฝ้าระวังเนี่ยเรื่องของวัวควายละ
ค่ะ
นะครับ